3 4เริ่มครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว PALIDA INTHARAKUMWONG นะคะ วันนี้จะมานำเสนอ Solution Cyber Security ค่ะ การป้องกันองค์กรของท่านนะคะ จากภัยไซเบอร์ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะจะช่วยให้องค์กรของท่านเนี่ยปลอดภัยมั่นคง แล้วก็ดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง โดยต้นทุนนะคะในการลงทุนป้องกันเนี้ยต่ำกว่าต้นทุน ค่าเสียหายที่อาจเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
คลิกซ้ายที่รูปแล้วก็ไปคลิกขวาที่สถานที่ เอาคลิกเพลินไป
การโจมตีหนึ่งครั้งนะคะ จะทำให้ท่านสูญเสียข้อมูล แล้วก็สูญเสียรายได้เนี่ย 3-10 ล้านบาทต่อครั้ง และยังจะต้องเสียค่าปรับนะคะ ให้กับ PDPA หลากหลายล้านบาทด้วยค่ะ โซลูชันของเรานะคะ มีครบวงจรค่ะ ตั้งแต่ Firewall นะคะ จะทำงานกับ IDS IPS ค่ะ จะคอยป้องกันนะคะ การบุกรุกการเข้าถึงจากบุคคลภายนอกค่ะ และเรานะคะจะมี Endpoint ค่ะ คอยป้องกัน Ransomware ค่ะ มีศูนย์ SOC นะคะ จะทำการดูแลระบบของท่าน 24 ชั่วโมง แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนท่านแบบเรียลไทม์ค่ะ และเรานะคะยังมีการ training พนักงานของท่านค่ะ เพื่อปิดช่องโหว่ทุกช่องทางให้ท่านมั่นใจค่ะว่าทุกช่องทางในองค์กรเนี่ยปลอดภัยค่ะ การทำงานของเรานะคะใน 1-2 สัปดาห์แรกเนี่ย เราจะตรวจสอบระบบและวางแผนค่ะ ในสัปดาห์ที่ 3 และ 4 นะคะ เราก็จะติดตั้ง Firewall และ Endpoint ค่ะ ในสัปดาห์ที่ 5 นะคะ เราจะเปิดศูนย์ SOC ค่ะ แล้วก็จะ training พนักงานของท่านค่ะ ความเสียหายจากการโดนโจมตีนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ 3 ล้านบาทต่อครั้งค่ะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบการป้องกันนี้นะคะ กับความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย ลงทุนเพียงแค่ 400,000 บาทต่อปีค่ะ เท่ากับค่าความเสียหายอยู่ที่ประมาณ 1 ใน 8 เท่านั้นค่ะ ซึ่งจะประหยัดต้นทุนได้มากถึง 85% ค่ะ เมื่อเกิดการกู้คืนระบบนะคะ ท่านสามารถคืนต้นทุนนี้ได้ภายในประมาณ 4 เดือนค่ะ สิ่งนี้นะคะจึงเป็นไม่ใช่แค่สิ่งที่จำเป็นค่ะ แต่ยังเป็นสิ่งที่ทำให้องค์กรของท่านนะคะ ปลอดภัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำถาม เหลืออีก 20
ถามค่ะ ถ้าเกิดว่ามีพนักงานลาออกหรือว่ามีคนใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ จะมีการจัดการสิทธิการเข้าถึงยังไงบ้างคะ
เรานะคะจะมีระบบคัดคนออกอัตโนมัติค่ะ คือระบบ IAM ค่ะ เมื่อมีคนเข้ามานะคะ ก็จะได้สิทธิ์ที่จำเป็นแค่เฉพาะหน้าที่ของในตำแหน่งตัวเองเท่านั้นค่ะ แต่ถ้ามีคนลาออกไปเนี่ย เราก็จะบล็อกรหัสนั้นอัตโนมัติค่ะ
โอเค นะเข้าใจโจทย์ข้อมูลดีนะมีตัวเลขอะไรที่ดีน่าสนใจนะครับอ่ะโอเคไปไป